สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ จะเป็นสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ ระยะสั้นนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สูตรนะครับ ก็เป็นแนวทางใหม่ทั้งหมดนะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สูตรจะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก หกหกสี่ หกศูนย์สาม นะครับ เราจะใช้ผลรางวัลก่อนหน้านั้นหนึ่งงวดมาคำนวณนะครับ สูตรแรกนะครับ เราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ สูตรที่สองนะครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยสองครั้งบวกหนึ่งคงที่นะครับ สูตรที่สามใช้หลักสิบสองครั้ง หลักหน่วยสองครั้งนะครับ สูตรที่สี่ใช้หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ บวกหกคงที่นะครับ เรามาเริ่มคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ห้าบวกเจ็ดนะครับ เป็นสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกศูนย์เป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่นะครับ สี่บวกเก้าเป็นสาม สูตรที่หนึ่งได้สามนะครับ สูตรที่สองนะครับ ห้าบวกศูนย์เป็นห้า ห้าบวกศูนย์เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หกนะครับ สูตรที่สามครับ เก้าบวกเก้าเป็นแปดนะครับ เก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นหกนะครับ สูตรที่สี่นะครับ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปดนะครับ แปดบวกหกคงที่เป็นสี่ ก็จะได้เลขสามตัวนะครับ นั่นก็คือสาม หก และสี่นะครับ ผลรางวัลงวดถัดมานะครับ ออก หกศูนย์สามสี่หก นะครับ ก็ได้เลขวินนะครับ นั่นก็คือหกสี่ ก็นำเลขทั้งหมดมาวินกันนะครับ จับสามตัวบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วแต่จะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ก็จับสามตัวก็ หกสามสี่นะครับ แล้วก็หกหกสี่ หกหกสาม หกหกสี่นะครับ ซึ่งผลรางวัลออกหกศูนย์สามก็ไม่เข้านะครับ เข้าแต่สองตัวล่างนะครับหกสี่ งวดต่อมานะครับหกบวกหกเป็นสองนะครับสองบวกสี่เป็นหก หกบวกหกเป็นสอง สองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกสามเป็นห้านะครับ สูตรที่หนึ่งได้ห้า สูตรที่สองนะครับหกบวกหกเป็นสองนะครับสองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้านะครับ สูตรที่สามนะครับศูนย์บวกหกนะครับเป็นหก เดี๋ยวเขียนบรรทัดนี้นะครับ เขียนต่อไปนะครับ สูตรที่สี่นะครับ หกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหกคงที่นะครับเป็นห้า วันนี้เราก็จะได้เลขสามตัวนะครับนั่นก็คือห้าหกเก้านะครับ ผลรางวัลออกเก้าหกสามห้าเก้านะครับวันนี้เราก็จะได้ห้าเก้าหนึ่งชุดนะครับ งวดต่อมานะครับสามบวกสามเป็นเก้านะครับเก้าบวกห้าเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสาม สามบวกหก เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสองนะครับ สามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง หกบวกหกเป็นสองนะครับ สามบวกสามเป็นหก สองบวกหกเป็นแปดนะครับ สูตรที่สี่นะครับ เก้าบวกหกเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกหกคงที่ได้สี่ เลขสามตัวนะครับก็คือสองสี่แปดนะครับ ผลรางวัลออกแปดเก้าสองสี่แปดนะครับ แล้วก็สองตัวล่างสี่แปด สรุปเข้าสองตัวล่างมาสามงวดนะครับ งวดต่อมานะครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสองเป็นสอง ห้าบวกแปดเป็นสามนะครับ สามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง เก้าบวกเก้าเป็นแปดนะครับ สองบวกสองเป็นสี่ แปดบวกสี่เป็นสองนะครับ สูตรที่สี่นะครับแปดบวกเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสอง เป็นเก้า เก้าบวกหกคงที่เป็นห้านะครับ วันนี้เราได้เลขสองตัวนะครับก็คือห้าสอง สองห้านะครับ วันนี้มาที่สองตัวบนนะครับสองห้า ทีนี้นะครับมาดูกันในงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้านะครับ เลขทั้งสี่ตัวจะไม่ชนกันเลยนะครับในงวดนี้นะครับก็แปลกนะครับเวลานำเสนอไม่ชนนะครับ หกบวกห้านะครับเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะครับสูตรแรกได้แปด สูตรที่สองนะครับหกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ สูตรที่สามนะครับห้าบวกห้าเป็นศูนย์นะครับสองบวกสองเป็นสี่นะครับ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ และสูตรที่สี่นะครับศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกคงที่ได้สามนะครับ นี่นะครับเลขไม่ชนกันเลยนะครับ จับประกบไปตามสูตรนะครับ แปดสี่ แปดสาม แปดเจ็ดนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดสามนะครับแล้วก็ สี่สาม ก็ลองพิจารณากันดูนะครับสามตัวก็ แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสี่นะครับ แปดสี่สาม เจ็ดสี่สามนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบมองผ่านนะครับ เราไม่รู้นะครับสูตรไหนจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ ยังไงก็ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ แคปหน้าจอกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ